สวัสดีพิ้งค์พลอยครับ หนีเรียนมาดูอีกแล้ว สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีวันตรุษจีน ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงเฮง รวยรวย มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นายนาย ขึ้นมาสิ สวัสดียามบ่ายครับ
ฮัลโหล สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยู่ไหนอยู่กองเหรอ
เซียนเจียยุย ที่มียุใช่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 
จินเจียยู่ จินเจียยู่จินนิวชัยครับ ขอว่าขอให้ลือ เฮงเฮงรวยรวยประสบความสำเร็จในชีวิต นะครับ
เส้นกลางเส้นกลาง งงมาก
อยู่กองอะไรอ่ะปางปางเสน่หาเหรอ
อยู่บ้าง อยู่วันนี้อยู่ปางวันนี้อยู่ปาง ใช่ใช่วันนี้อยู่ปางเสน่หาจ้า
ครับฝากเป็นกำลังใจให้พิ้งค์พลอยด้วยนะครับ
พอดีว่าง
ถ่ายปางเสน่หานะครับ ขอให้วันนี้ผ่านไปด้วยดีนะจ๊ะ สวัสดีคุณเติ้ลตะวันครับผม
ขอบคุณมากครับ
กราบสวัสดีพี่เติ้ลตะวันครับ
<laughs> เล่นใหญ่กันวะ
ผู้กำกับ ผู้จัดละคร สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับผม
เออพี่เติ้ลเข้ามาไหมคะ
อย่าเลยตื่นเต้น
ยังไงยังไง
ผมตื่นเต้นพี่เติ้ล
อ๋อตื่นเต้นโอเคโอเค
ใช่
เป็นไงทำอะไรอ่ะ
นะผมรอถ่ายทอดสดของสนุกมีสามคน
ทำอะไร
มี
อ๋อ
มีผู้ชายสามคนอ่ะ มีพี่บอม มีน้องแทน แล้วก็มียูโร ใช่ก็เลย
พี่เติ้ลก็พี่เติ้ลมาให้หนูสู้อ่ะหนูจะสู้ยังไงอ่ะ
เมื่อไหร่จะสู้คน
พี่เติ้ล
ทุกคนครับ ทักไปถามพี่เติ้ลเลยครับว่าเมื่อไหร่นางเอกจะสู้คนนะครับ
หนูไม่สู้แล้ว ไม่สู้แล้ว ให้ผู้ชายช่วยอย่างเดียวเออ
ไม่สู้ ให้ผู้ชายช่วยอย่างเดียว เธอเป็นคนยังไงเนี่ย
เออ เออเราเราต้องให้ผู้ชายปกป้องอย่างเดียวไม่สู้แล้ว ไม่สู้แล้ว ไง
ยังไง
เรตติ้งเมื่อวาน
ก็ ไปตบอีเมกันค่ะอุ้ย
ดีใจมากๆเลยครับ ใจเย็นๆค่ะครับทุกคน ทุกคนต้องใจเย็นๆเออ
ใจเย็นเด้อ จริงค่ะเมื่อไหร่จะสู้ สู้แล้วเดี๋ยวสู้แล้วตอนต่อไปก็สู้แล้ว หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะคุณนิด
รอดู อี พี สิบ วันศุกร์นะครับ
นี่ ต้องรอดูเลย
ดูย้อนหลังรอไปก่อนนะ
ฉากเรือในตำนานจริงๆต้องดู
เรือในตำนานนะครับ ซีนนี้คือคุณเติ้ลตะวันเขาคิดไว้ก่อนที่จะถ่ายนะครับเขาเขียนบทมาใหม่เลยนะครับสำหรับซีนบนเรือนะฮะ ขอพี่เติ้ลเพิ่มตอนค่ะ
จริงๆอุ้ย
ยินดีครับผมก็อยากเพิ่มตอนเหมือนกัน <laughs> พูดตรงๆก็คือร้อนเงินนะครับ
เออ เพิ่มเพิ่มตอนสักหน่อยอุ้ยแต่ว่าบนเรือดีจริงค่ะ โอเคไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสู้ๆครับ พิงพลอยไปถ่ายแล้วครับ ก็เดี๋ยว ผม อยากดูพี่เติ้ลเล่นละครอีก ก็ใครเข้ามาดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมีไปไลฟ์ ของสนุก ดอท คอม นะครับจะมีพี่บอม มีแทนตะวันแล้วก็มียูโรนะครับไปดูกันได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าใน Facebook หรือว่าใน YouTube หรือว่าทั้งสองช่องทางนะครับ ไปชมกันได้นะครับไปพูดคุยกันเด้อ น้ำพุค่ะ น้ำพุละครพี่เติ้ลใช่ไหม สงสารคุณกษามากเลยเมื่อคืนไม่ใช่คุณพ่อของเด็กคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งฉัน อินป่ะครับเนี่ย <laughs> ก็ ขอให้ตรุษจีนปีนี้ทุกคนดูละครสามีชั่วคืนต่อไปนะครับ เกี่ยวกันไหม ยูโรเล่นดีมากบอกเลยขอบคุณ ผู้จัดผู้กำกับนะครับที่ ทำให้ผมออกมาได้เป็นแบบ ที่ทุกคนชอบนะครับ แอด วันศุกร์ทำไมช้าจังอยากให้ถึงไวๆเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับดูรางรักพรางใจ ดูรางรักพรางใจ กับปล้นลอยฟ้านะครับ ระหว่างรอได้เลยนะครับสนุกเหมือนกันครับรางรักพรางใจ เล่นดีครับ โอ้พี่เติ้ลตะวันยังอยู่นะครับ กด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  ทุกคนคิดว่าพี่เติ้ลจะขึ้นมาไหมครับ พี่เติ้ลอยู่อเมริกานะฮะ สรุปใครคือพ่อตัวจริงเล่นดีมากอินมาก ปฏิเสธนะครับผมไม่พร้อมนะฮะ อยู่กับลูกสาวอยู่นะครับ ยูโรมาไลฟ์ตอนเย็นๆสิคะทำงานอะแอบส่องมาได้ ชอบฉากอยู่ในคอนโดนะ ลูกนอน ลูกพี่เติ้ลนอน ครับผมพี่เติ้ลครับไว้มีโอกาสจะไปสวัสดีนะครับผมถ้าพี่เติ้ลกลับมาเมื่อไหร่ จะไปกราบขอบพระคุณนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ผมจะไปไลฟ์ ในสนุกแล้วนะครับสนุก ดอทคอม นะครับเข้าไปดูกันได้นะครับมีพี่บอมแล้วก็มีแทนตะวันนะครับไปพูดคุยเกี่ยวกับละครนี่แหละครับ ใครเข้ามาดูแล้วผมก็เลยมาเรียกก่อน ใน Facebook ของสนุกนะครับบ่ายสี่โมงเย็นเจอกันนะครับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมมา ในนี้ใหม่นะครับทุกคน พี่เติ้ลขอยูบวกพิงพลอยอีกสักเรื่อง อุ๊ย ถ้าพี่เติ้ลยังอยู่นะครับก็ฝากพิจารณาด้วยนะครับ เราชอบฉากติดกระดุมเสื้อ คุณกษัตริย์คนดีที่หนึ่งตามดูทุก อี พี เลยเจอกันในสนุก ดอท คอม โอเคครับไปก่อนนะครับไป standby ก่อนนะครับเจอกันในสนุก ดอท คอม ครับ